สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ในทักษะการขยายอาชีพอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงบทที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำแผนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำ สวอต นั่นเองนะคะ จุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็ โอกาสแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อหากันเลยค่ะ รายวิชาทักษะการขยายอาชีพ อี พี สอง เป็นการทำธุรกิจนะคะ เป็นการทำแผนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพนะคะ การขยายอาชีพจะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับการศึกษาและการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ สถานการณ์ของชุมชนทั้งภายในและภายนอกนะคะ ให้ตรงกับสภาพความเป็นจริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและกำหนดเป้าหมายการขยายอาชีพที่ชัดเจน ซึ่งต้องพิจารณาเพื่อขยายอาชีพในชุมชน คือการ หาศึกษาจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรคนะคะ หรือเราเรียกว่า สวอต นะคะ โดยการทำ สวอต นะคะ จะต้องตามศักยภาพทั้งหมด ห้า ด้าน ทั้งหมด ห้า ด้านก็จะประกอบไปด้วยศักยภาพของ อ่า ทางทรัพยากรนะคะ ศักยภาพภูมิประเทศนะคะ ศักยภาพทำเลและที่ตั้งต่างๆนะคะ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีนะคะ แล้วก็ทรัพยากรมนุษย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ การ รวบรวมข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์นะคะ การ การทำ สวอต เนี่ย เราจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลในด้านประชากรนะคะ เป็นข้อมูลที่บอกสภาพของคนในชุมชน จำนวนครัวเรือน จำนวนคนเพศ แล้วก็อายุนะคะ วัยต่างๆ อันที่สอง ข้อมูลด้านลักษณะทางกายภาพนะคะ และสิ่งแวดล้อมของชุมชน เช่น เป็นที่ราบสูง มีทรัพยากรเป็นอย่างไร ยังสมบูรณ์อยู่ หรือเสื่อมโทรมไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะทางกายภาพและสิ่งแวดล้อม สาม ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ เป็นข้อมูลที่บอกสภาพฐานะของทางการเงินและการประกอบอาชีพของคนในชุมชนนะคะ มีการประกอบอาชีพอะไรบ้าง แต่ละอาชีพมีผลเป็นยังไงนะคะ ต่อมาข้อมูลด้านวัฒนธรรมและประเพณีนะคะ เป็นข้อมูลที่บ่งบอกถึงประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาของคนในชุมชน ความเชื่อ ความศรัทธา ความชอบ ค่านิยมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลด้านวัฒนธรรมและประเพณี ข้อมูลที่เป็นความต้องการของชุมชน นอกจากจะต้องศึกษาข้อมูลที่พบในด้านต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ ในหมู่บ้านทุกวันแล้วเนี่ย เราจะต้องศึกษาข้อมูลว่าเขาต้องการ อะไรนะคะ ต่อมาการวิเคราะห์โดยใช้หลัก SWOT นะคะ การวิเคราะห์ SWOT หรือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางกายและศักยภาพนะคะ เป็นเครื่องมือในการประเมินสถานการณ์สำหรับการประกอบธุรกิจ ซึ่งช่วยให้ผู้บริหารรู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนจากสภาพภาย แวดล้อมภายใน มองเห็นโอกาสและอุปสรรคนะคะจากสภาพภายนอกนะคะ ตลอดจนผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจแต่ละประเภทนะคะ S นะคะย่อมาจากจุดแข็ง W นะคะย่อมาจากจุดอ่อน O ก็คือโอกาส T ก็คืออุปสรรคนะคะ เรามาดูนะคะว่าอุปสรรคเนี่ยเขาเรียกว่าจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสแล้วก็อุปสรรคเนี่ยเป็นยังไงนะคะ S นะคะจุดแข็งนะคะจุดแข็งหรือจุดเด่นเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยภายใน เป็นข้อดีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในบริษัท ยกตัวอย่างเช่น จุดแข็งด้านส่วนส่วนผสม จุดแข็งด้านการเงิน จุดแข็งด้านการผลิต จุดแข็งด้านทรัพยากรบุคคล บริษัทจะต้องใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเนี้ยในการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ จุดอ่อนนะคะหรือตัว W เนี่ยนะคะจุดอ่อนเนี่ยนะคะก็คือจุดด้อยนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยภายในเป็นปัญหาหรือข้อบกพร่องที่เกิดจากสภาพแวดล้อมต่างๆของบริษัทนะคะซึ่งบริษัทเนี่ยจะต้องทำหรือหาวิธีการแก้ไขปัญหานั้นให้ได้นะคะ O นะคะหรือโอกาสโอกาสเนี่ยนะคะก็เกิดซึ่งเกิดจากปัจจัยภายนอกนะคะภายนอกนะอ่ะเป็นผลจากสภาพแวดล้อมภายนอกของบริษัทเอื้อประโยชน์หรือส่งเสริมการดำเนินงานขององค์กร โอกาสแตกต่างจากจุดแข็งตรงที่โอกาสนั้นเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมภายนอก แต่จุดแข็งนั้นเนี่ยเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมภายใน นักการตลาดที่ดีจะต้องเสาะแสวงหาโอกาสอยู่เสมอและใช้ประโยชน์จากโอกาสนั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะอุปสรรคนะคะหรือตัว T นะคะซึ่งเกิดจากปัจจัยภายนอก เป็นข้อจำกัดที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอก ซึ่งธุรกิจจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้สอดคล้องและพยายามขจัดอุปสรรคนั้นๆที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ธุรกิจนะคะหรือองค์กรของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างในการวิเคราะห์ SWOT นะคะของผลิตภัณฑ์ธุรกิจอาหารคลีนจากประเทศญี่ปุ่นนะคะจุดแข็งเขาเขียนว่า เปิดมานาน กว่า ยี่สิบ ปี และมีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ในประเทศของเขาเลยนะคะ ถูกหลักอนามัยและได้มาตรฐานในการทำทุกขั้นตอน มีวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงอาหารให้ให้เลือกหลากหลาย อันนี้คือจุดแข็งของเขา อย่าลืมนะคะว่าเป็นอาหารคลีนจากประเทศญี่ปุ่น นะคะ เขาเป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่รู้จักจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่พอมาเป็นจุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนเนี่ยเขายังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะหนึ่ง เพราะเขาเปิดในประเทศญี่ปุ่น เพราะเขาเป็นอาหารคลีนจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนไทยก็เลยไม่ค่อยรู้จักนะคะ ต้องใช้วัตถุดิบที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทำให้ต้นทุนสูงนะคะ ราหาร ราคาอาหารค่อนข้างสูง เพราะว่า อ่า เขานำวัตถุดิบมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือจุดอ่อนของเขาเลยนะคะ โอกาสนะคะ โอกาสของเขาก็คือสมัยนี้ อ่า ทั่วไปเนี่ย เรารักสุขภาพนะคะ แล้วก็กระแสอาหารคลีนกำลังมาเลย เขาก็เลยมีโอกาส ผู้บริโภคชอบซื้ออาหารที่พร้อมทานมากกว่าที่จะทำเองนะคะ ก็จะเป็นโอกาสของเขา ถ้าเป็นอุปสรรคนะคะ อุปสรรคเนี่ยก็คือภาพลักษณ์ของอาหารคลีน อย่างที่เรารู้ๆกันเลยค่ะ มีรสจืดแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ คนรักสุขภาพเขาชอบกินกันนะคะ บริเวณใกล้เคียงของร้านมีร้านอาหารที่ถูกกว่าอาหารคลีน เพราะอาหารคลีนเนี่ยเป็นอาหารสุขภาพนะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะสูงกว่าคู่แข่งทางการตลาดในอาหารอื่นๆนะคะ การแข่งขันธุรกิจอาหารคลีนในประเทศค่อนข้างสูง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า การทำแผนธุรกิจเพื่อการขยายอาชีพ การทำ สวอต นั่นเองนะคะ สำหรับการทำ สวอต นะคะ ก็จะจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สุดท้ายกันเลย